สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพามากิน แตงโมพี่น้อง แตงโมปลูกไว้กินเองครับผม ปลอดสารพิษไม่ได้ฉีดยาเร่ง เพราะนาแล้ง บ่ได้ปลูกเขาปลูกแตงโมไว้กินนะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศพี่น้องทุ่งนาวันนี้พาลงนาครับวันนี้ อากาศไม่ร้อนพี่น้องช่วงเย็นแหละ วันนี้มีฝนตกเบาๆแต่ตอนนี้หยุดแล้วอากาศก็เย็นสบายพี่น้อง ครับผมเราพามาดูแตงโมกันพี่น้อง ปลูกแตงโมไว้กินครับ ลูกโตๆ มันหวานพี่น้องไม่ฉีดยา บรรยากาศทุ่งไร่ท้องนาพี่น้อง พาเด็กหน่อยมามากินแตงโมครับผม เรามาดูไร่แตงโมกันเด้อพี่น้อง ปลูกไร่เล็กๆครับผม ปลูกไว้กินเองพี่น้อง ไม่ได้ฉีดยาและปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติพี่น้อง ปลอดยา เรามาดูกันเด้อพี่น้อง มาดูกันนะครับผม เดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อนครับ แรงครับพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก มีแตงโมมันมักหนาแรง พามาดูไร่แตงโม แตงโมบ้านๆพี่น้อง นี่บรรยากาศ นี่ที่อีสานพี่น้องลงไร่ลงนาแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เด็กน้อยนะ
อันนี้ก็ทุกแล้ว งานอะเด็ดมือเศร้า
พี่น้อง
นกกัด นกนกธรรมดานกเอี้ยง
พี่น้องเก็บไว้ถ่ายไว้
แกก็เดินลงไปดู
ยืนมานี่ลูก ยืน สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พามาเล่นทุ่งนาค่ะพี่น้องเล่นทุ่งนามากินแตงโมค่ะ แตงโมจากสวนสดๆเลยค่ะพี่น้องแตงโมปลอดสารค่ะปลูกไว้กินเองเนาะค่ะพี่น้องไม่ได้ฉีดยาค่ะมาค่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันมากินน้ำกันค่ะ
เจนต้มแตงโมบ่
ฮะ ฮะ
ต้มบ่แตงโม
ต้มหยัง บอบอป้าสิมาเอาขึ้นในสวน
พามาดูพี่น้อง
คือว่าค้นขึ้นไปเนี่ย
เฮ้ยเบนมันหนียังกูโคตรเป็นยานดิ
นี่ซ้ำเก็บไว้ถ่ายแล้วตัวนี้ ซ้ำเก็บไว้แล้ว
นี่พี่น้อง
ทุกไว้
ตอนนั้นแล้ว ฉัน มา
ทุกไว้เลย
ไป นี่นี่นี่โคตร
แดงแดงหวานหวานพี่น้อง
นี่ไงวันนี้เดี๋ยว
แตงสีมันสีมันจะไม่แดงแป๊ดแต่มันจะหวาน หวานแบบหวานธรรมชาติพี่น้องหวานอร่อย
ปล่อยมันไว้
มันจะหวานอร่อยแบบ
ปล่อยไว้
ไม่เหมือนพวกแตงแตงฉีดยาที่เขาขายนะพี่น้อง
เลย
แตงพวกนั้น ถ้าคนไม่ถูกกินไปก็ปวดหัวเด้อพี่น้องแตงนะ ผมผมก็กินไปก็ปวดหัวแตงแบบนั้นนะ ถ้าแตงแบบนี้อร่อยพี่น้องแซ่บ
เกือบหุดเลย
มันไม่ฉีดยาธรรมชาติเนาะครับ
เก็บพวกแตงโม
แตงโมผลง่ายนะ อันนี้สุกแล้ว
เดี๋ยวมาดูพี่น้องสีจะเป็นยังไง
เก็บกองไว้
บอกว่าเตรียม
เก็บ
อันนี้
กองไว้
นัวนี้
ป้าแกเก็บกองไว้จะมาเก็บ
มาเก็บเก็บขึ้นมาไปเครื่องคุณเลยนั่น ที่ ที่กองไว้
เชียวจักลูก
อ๋อจะไปเฮ็ดที่ในซ้ำกองไว้แม่ที่ในซ้ำกองไว้แม่นี่มูนี่
พี่น้อง
เก็บขึ้นไปทั้งคุณ พูดเก็บมาเบ็ด
มันมืนเด็ก
ฮะ
พวกของไอ้เก็บไว้เลยวะ
แม่เก็บไปเลย
ที่กองไว้ที่ตัดไว้แล้วอ่ะ
พี่ที่ได้สามกองไปโคตรเต็ม
นี่พี่น้องดูบรรยากาศกับผม อากาศวันนี้เย็นสบายพี่น้อง ช่วงประมาณสี่ห้าโมงอากาศเย็นสบาย วันนี้ก็มีฝนตกอยู่พี่น้อง เด็กหน่อยแค่นี้เด็กหน่อยก็มีความสุขแล้วพี่น้อง ความสุขของเด็กหน่อยชนบทเนาะเด็กหน่อย ตามอีสานบ้านนาเราเนาะลงไหลลงนามาช่วยกันเก็บนั่นเก็บนี่มันก็ มีความสุขแล้วเด็กหน่อยแถวนี้ นี่ครับ บรรยากาศ
เดือนแรกใช่ใช่แค่ได้ลูกเดียว
ไหนจะปาดลูกไหน
นี่ข้างบนมาปาดรถนี่
เอาแกก็ปาดกินกันอ่ะ
ไปจังหน้าที่เรามา
หกนาที
ให้มันได้เป็นสิบแน่
เออ
เอามากินข้าวตอนกิน
นี่พี่น้อง เราพามาดูบรรยากาศนี่พามาดู นี่ก็พามาดูบรรยากาศสารบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ
พี่ผมไปตกใจเพียพี่น้องเอ้ยแล้วแรก
ตกเบาๆ บ่ลงแรงดอก ในเมืองเขาว่าลงแรง พี่น้องแตง แตงปลอดสารพิษพี่น้อง ใหญ่ๆ หวานๆครับ หวานธรรมชาติแซ่บ
แม่เป็นคนแต่งว่าคุณให้ยายสอนดู ใจดี
เฮ้ย ร้อน
สีก็พอยังไงไปแต่งว่า
ดูบรรยากาศเพลินๆไปก่อนพี่น้องเอ้ย เด็กหน่อย สาวเสือหอขนมา เอาเสือห่อขนมาที่สองสามลูกพี่น้อง นี่แค่นี้ก็สนุกสนานเล่นเด็กหน่อย วิถีอีสาน ชนบท หนึ่งบรรยากาศ
ต่อไปคือการกิน สั่งตรงไหนวะสั่งตรงนี้แล้ว
อืม
พอเราพอเรานั่งกิน
เอาอะไรมาพากินล่ะ
เอามีดมาฉันจะผ่า
ไอ้เพียรมาเสียนะ
นี่พี่น้อง
สุกเลย
หันละกันนั่นเลย
สุกเลย
มึงก็ยังโลบ
พากินได้พี่น้อง พาสู้เด็กหน่อยกิน รุ่นรุ่น
มันทอน
เฮ้ยแดงงามค่ะพี่น้อง หวานแท้แน่นอน
แล้วก็กินอีก
ต้องให้มันโดนดินเหรอ
ใจจะเรียนลูก
ยายไอ้พี่เด้อ ว้า มีด
นี่เนี่ย
ของแตงโมหมู เจ็ดไฟ แดง
แดงแดงหวาน
หวาน
มาเด้อพี่น้องมากินแตงโมน้ำกันค่ะ นั่งนั่งนั่งนี่นั่งนี่เลย
เบิ่งดูแตงโม
เด้อพี่น้อง
ไป
เร็ว
มาเด้อพี่น้องมากินแตงโมน้ำกันค่ะ
หวานพี่น้อง
หวาน
ยังบักเปากแดงเหรอ
อดหวานเลย หวานหวานแซ่บๆค่ะพี่น้อง
หวานเดียว เวียนลบบนเวียนบอก
มันจะมันจะยังไงมันจะกินทางนี้ตลก
อืม
ว่าไอเบียร์พากินอืม อืม แตงโมหวานหวานค่ะพี่น้องแตงโมธรรมชาติบ่ได้ฉีดยา
อืม
อืมอร่อย อืม
อืม
อร่อยอืมอร่อย มันเบ็ดมาพาอีก เบ็ดนั่งดีลงนั่งดี แซ่บแซ่บพี่น้อง บางเทื่อความสุขมันก็ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องอยู่กับธรรมชาติค่ะพี่น้อง บ่ต้องวุ่นวายอยู่แบบเงียบสงบบ่สิ่งกับธรรมชาติก็ดีแล้วค่ะพี่น้องเนาะ แบบอีสานบ้านเฮาบ่ต้องวุ่นวายคืออยู่ในเมือง
แม่มันหายเอง
เอาลงลูกเอาเกือบลง มันไปออย รุ่มใจถือเอา
หวาน
หวานขังเนาะ
หวานอร่อย
อุ้ย น่ะอันนี้
ไอ้ว่าเบ็ด
ว่า
แต่ก่อนแถวนี้พี่น้องข้างหลังนี่จะเป็นป่าเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดออกหลายค่ะเลยค่ะวันนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะค่ะพี่น้องความเจริญมากเพิ่นก็มันโน่นเนาะค่ะพี่น้องมันเป็นที่โน่นเพิ่นก็เอารถแมคโครมาขุดค่ะพี่น้องขุดดิน มันก็ ให้มันลึกเนาะค่ะพี่น้องให้น้ำมันหงเนาะเพราะว่านี่มันแรงเนาะค่ะเพิ่นก็เอารถแมคโครมาขุดให้มันลึกให้น้ำมันหงยามน้ำให้น้ำหน้ามันจังได้ดำเนาะค่ะ วันนี้เห็ดก็บ่มีเก็บแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหม
อืม พอละ
ไม่ใหญ่พี่น้องพาหน่อยกินหลายคนก็อิ่มเลย
เนี่ยลูกมันใหญ่
กี่นาทีแล้วมัน
สามนาทีนั่นอีกแปดสิบเอ็ดกว่า
เผื่อตัดเลย
อืม
ไหน
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วฝนย่อยเม็ดแล้วพี่น้อง ฝนย่อยเม็ดเบาๆแหละ
เอากินช่วยกินหน่อยของลูก
ฝนย่อยเม็ดเบาๆแหละ
ใช่พี่น้องนี่แหละค่ะยังมันแรงมากอะลงมาให้มาน้ำเล่นท้องนาสิแหละค่ะพี่น้องมันเย็นสบายค่ะ
ฝนดิน
ฝนลิ้นแล้ว
เดี๋ยวเสียงนาน
คือไม่เห็นมันเอาแตงโมไปเข้าไป
ว่าแสบพี่น้องหวาน ฝนลงอีเลีย
มันเหรอ ไปบ้าง
ฝนลงเบาๆเลยเนาะ
มานั่งลงดีๆฝนดิ้นเหรอคะพี่น้องว่าสิตกแล้วค่ะขอจบคลิปไปเพียงสมีเด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่
ฝนนี่เป็นไร
สวัสดีครับ
ะ พาลูกพาหลานมาเล่นทงหน้าค่ะพี่น้องมาหากินแตงโมอยู่ทงหน้าค่ะ
ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง เชิงมืดแหละ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันแต่ก็บ่ตกแรงดอกพี่น้องตกพอคลายร้อนครับผม